สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Ancient Gear เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็ตามสูตรครับ เล่น deck พันอย่างนี้ก็ทอยชนะรัวๆนะ ตอนนี้เราก็ให้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนตามสูตรนะ มือแรกครับ อันนี้นับว่าเร็วมากๆนะมือเนี่ยครับ มี Ancient Gear Golem ครับขึ้นมา 2 ตัวนะ ยังดีครับที่ใบเปิดก็ขึ้นมา 2 ใบเหมือนกันนะ เอามาค้ำๆกันนิดนึง เป็น Urgent Sedu ครับ ถ้าใช้ปุ๊บโดนอุระละ เรายังมี Ancient Gear Advance ครับ ใช้ปุ๊บ ก็จะเล่นต่อได้นะ โดยง่ายครับ เพราะงั้นยังไงเราต้องใช้ Urgent ก่อนอยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราโดนขัดตรงนี้จะลำบากครับ ถ้าเกิดเราเล่น Urgent ติดเนี่ย เราใช้ Advance เอา Fortress มาแปะ เราก็จะได้เปรียบมากๆใช่ไหมตรงนี้ยังดีครับ มี hand trap ติ่งมาให้ใบเดียวนะ ไอ้นี่ก็ใส่ใบเดียว ไอ้นี่ก็ใส่ใบเดียว หัวจะปวดนะ ตอนนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ ลงเป็น deck นกนะ นกก็ ไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะที่ให้เขาเริ่มก่อนครับ พอเป็นนกเนี่ย ถ้าเกิดเรา Veiler ไม่ติดตรงนี้ครับ อาจจะโดนแบบตั้งบอร์ดเป็น Raizer ได้ครับ เพราะ Raizer มันเตะหลังได้ใช่ไหมถ้าเราแปะ Advance เนี่ยกำลังจะเล่นปุ๊บเขาใช้ Raizer เตะกลับ deck ก็อาจจะลำบากได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าทุกปัญหาจะจบครับ ถ้าเกิดเราจั่ว Fortress ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ ก็ตรงนี้เขาใช้เฟกครับ จะ search ตัวเล็กนะ เรามี Veiler ครับ แล้วก็ใช้ไปเลย ถ้าเกิดเขา tag ออกได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง Veiler ครับ negate เลย อ่ะ dissolve ด้วยนะ สบายแล้วทีนี้ ถ้าเกิดเราขัดตัวแรกได้ปุ๊บเนี่ย โอกาสที่เขาจะลงตัวที่ 2 เพื่อไปเล่นต่อได้ครับค่อนข้างต่ำนะ เต็มที่ก็ต้องมีฟิลใช่ไหมหรือว่าใบที่แบบสเปรย์อะไรสักอย่างนะ ก็ต้องว่าอีกทีหนึ่ง อันนี้เกมไหมครับพอผ่านเลยนะ ไม่เซตไม่อะไรครับ ไม่รู้มือถืออะไรบ้างนะ อาจจะเป็น hand trap ก็ได้ใช่ป่ะ ตัวนี้เข้า turn ครับ เดี๋ยวเราจั่วดีกว่า ใครสักคนนะที่มันแจ๋วๆ Fortress แล้วกันเก่งๆเลย จั่วครับ โอ้โหนับว่าสาระเร็วมากครับ จั่วไอ้นี่ขึ้นมา Gear Box นะ ถ้าเกิดมันถูก add ขึ้นมือครับ จะได้ search นอกจากการจั่วครับ ก็คือจั่วมาเนี่ยคือเน่าเลยนะ คือแบบยับยับมากตรงนี้ แล้วก็โดนเป็นแม็กซี่ด้วยครับ ก็อย่างว่านะ deck เราเป็น deck OTK ครับ เราก็ต้องฝ่าแม็กซี่นะ เพื่อจบเกมให้ได้ ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ deck เรา normal เยอะเนาะ ตอนนี้เขาใช้เป็นแม็กซี่ใช่แม็กซี่ chain 1ครับ เราใช้ Urgent Sedu ครับ chain 2เวลาถ้าเกิดมันใช้ติดครับ เราได้สเปรย์2ตัวใช่ มันจะลงมาก่อนแม็กซี่ดีโซฟเนี่ยเขาจะได้ไม่ได้จั่ว เพราะเราสเปรย์เยอะแค่ตรงนี้แหละ โอ้โห hand trap เยอะจริงๆด้วย ไม่เป็นไรครับ เรามีไม้2นะ Ancient Gear Advance ครับ ตรงนี้ครับโดนทั้งแม็กซี่นะ โดนทั้งอุลาลาครับ คิดว่า Advance น่าจะผ่านนะ เพราะว่ามีมอนด้วยใช้ Imperm ไม่ได้ ถ้าโดน Veiler อีกทีก็ คงจะแย่น่าดูนะ ไม่เป็นไรครับ เราไปต่อไม้2ใช้เป็น Advance ครับ แล้วก็ run combo เลย Advance search search เป็นคาตาเพา แปลเลย คาตาเพาครับ ยิงแล้วก็สเปรย์ ตอนนี้ก็สเปรย์ Golem จาก deck นะข้อมือเราแบบเต็มไปหมดนะ Golem ขึ้นมาครบทั้ง deck แล้วทีนี้ ไปต่อครับเอฟเฟกของ Golem เลย search 2ทิ้ง1 Search เป็นไวเวอร์ครับกับแทงเกอร์นะก็เดี๋ยวจะได้เล่นต่อได้ search เสร็จปุ๊บทิ้งครับทิ้งเป็น Ancient Gear Dark นะเพราะว่าไอ้พวกนี้ยังพอได้เล่นครับอย่างน้อยๆอ่ะไอ Gear Box อ่ะมันยังแบบ normal ซ้ำลงไปแบบเล่นเป็น4ดาวได้อะไรอย่างนี้เนาะส่วนไอ Gear Golem ช่างมัน ไปต่อครับลงเป็นแทงเกอร์ครับแทงเกอร์เมื่อ normal หรือ special สั่ง special เพื่อนจากบอร์ดได้ถ้าฝั่งข้ามมีมอนชุบจากหลุม special จากมือครับก็ special เป็นไวเวิร์น เอฟเฟกต์ไวเวิร์นครับก็จะได้ search นะ search เป็น Duel ครับเดี๋ยวเราจะ run ต่อ ลิงครับเป็นบาริสต้า แล้วก็บาริสต้าครับ search เป็นไอเกียร์เทา แล้วก็เกียร์เทาครับ เอฟเฟกต์บาริสต้าเลยระเบิดเกียร์เท้าทิ้งแล้วก็ชีมอนเขาพลังเป็น0เอฟเฟกต์เกียร์เท้าครับ special หนึ่งตัวตรงนี้คอมมานเดอร์มาแล้วครับเพื่อที่จะแปะไอ้กับดักลงไปนะ เอฟเฟกต์คอมมานเดอร์ครับสั่งโม่ไอทีเกียร์ครับจากมือหรือ deck ใช่แล้วก็สั่ง normal ซ้ำได้ทีหนึ่ง ทิ้งไปเลยแล้วก็ลงซ้ำครับ แล้วก็ลิงก์เป็นอาพูลูซ่านะเผื่อไว้ก่อนครับเผื่อเขามีอะไรสักอย่างตุกติกครับเพื่อความปลอดภัยก็การันตีนะ แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกต์คอมมานเดอร์รีมูฟมันแล้วก็เอากับดักลอยแปะ อาทิบอร์ดครบครับหลุมมีเกิน3ตัวแน่ๆครับทีนี้ OTK พี่กำเลย ออกเป็น Ultimate Ancient Gear แล้วก็ Battle เลยครับตัวนี้มือเขามีมากมายครับไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้นนะเราตีครับตีได้3ทีนะจบเกมแน่นอนตีเลย ตีซ้ำอีก แล้วก็ไอ้ตรงทีสุดท้ายครับที่มันตีถ้าสมมติว่าเขาดันถือเป็น Imperm จริงๆเนี่ยใช้ปุ๊บก็ไม่มีความหมายนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์การตี3ครั้งอ่ะมันมาจากกับดักครับไม่มาจากตัวมันเองนะก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็โหดร้ายน่าดูนะมีทั้งชิปเตอร์ครับมีไดนาด้วยถ้าโดน ไดนาอาจจะพอสู้ได้นะเพราะมอนเราพลังน่าจะสูงกว่า 1,200 นะ ก็ยังดีครับที่ว่าไอ้รูปปั้นลมมันโดนแบนเนี่ยเพราะถ้าเกิดไปเซตเนี้ยปกติมันจะเป็นรูปปั้นลมนะลงมาปุ๊บแล้วก็เก่งๆเลยเดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นโรบิน่า3ครับเอลเกน ไอตัวนกกระจอกเทศครับแล้วก็ทูแคนแม็กซี่3ครับ อูราล่า3ฟอสซิลไดนาแล้วก็เป็นชิปเตอร์ครับถ้าโดนชิปเตอร์ก็ลำบากนะเพราะ deck เราไม่ต้องแบบรีมูฟจากหลุมใช่ไหมล่ะถ้าโดนชิปเตอร์เนี่ยอาจจะต้องเล่นเป็นไอตัวเคออสใช่เพราะเคออสมัน โม่จาก deck ไม่แน่ใจนะว่าตอนโม่มันต้องโม่ลงหลุมหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าจะนะ เป็นเอเปกครับ เมกาโมนาดไลเซอร์นะไอเนี่ยที่บอกครับว่าจะสามารถเตะการ์ดใช่ไหมชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนามแล้วก็การ์ดหนึ่งใบในหลุมก็เตะกลับเข้าไปอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดเขาเตะพวกเวทเราอาจจะลำบากได้ เอ็มเพนครับเอ็มเพนเนี่ยถ้าตั้งไว้ก็อาจจะเก่งนะเพราะว่าเอ็มเพนมันจะ negate effect มอนที่ตั้งตีใช่ไหมและสมมติว่าเราตีให้ปุ๊บ เขาก็จะสั่ง half พลังแต่ว่าถ้าเกิด half พลังอะเอฟเฟกของไอ้ duel อะน่าจะยังช่วยอยู่นะน่าจะไม่รับผลเนาะ ไหเปิดหัว deck 3ใบครับแล้วก็เป็นไหโมอิต้ามีพัดเก่าด้วยไหล้วงแล้วก็ฟิล1ครับ ไอ้นี่ด้วยสั่ง tribute มอนของเรานะ แล้วก็หนังสือหลับครับ3ใบ ไอเวทเนี่ยครับเขาใส่ใบที่แบบพาไอโรบิน่าหนีตั้ง2ใบนะแต่ว่าไม่ขึ้นก็ถือเป็นโชคดีของเรา มีเป็นอิลแมทด้วยแล้วก็เป็นอิมเปอร์3ครับแล้วก็กับดัก normal ซ้ำเอ็กต้าก็คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้นะได้ใช้เต็มที่ก็เป็นไทฟอนไหมอาจจะได้ใช้ป่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck ฟูวันเดอร์นะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับตานี้ก็ให้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนนะทอยเหรียญชนะอีกแล้วชนะรัวๆนะตอนนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับมือแรก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมือนี้ครับเพราะว่าเรามีเกียร์เฟรมตัวเดียวใช่ไหมตาม combo ครับเกียร์เฟรมมันจะต้องเป็นเกียร์เฟรมขึ้นคู่กับ Ancient Gear ใครก็ได้1คนครับไม่งั้นตอนเราจะสั่งฟิวชั่นครับวัตถุดิบมันจะไม่พอนะ แล้วก็มีเป็นกบครับกบขึ้นมือนี้ก็ไม่ได้ใช้นะแต่ว่ายังดีครับที่เราให้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนใช่ไหมแล้วเรามี hand trap 3ใบครับเป็นแม็กซีแกมมาแล้วก็อิมเปอร์ครับคิดว่าน่าจะหยุด deck ส่วนใหญ่ได้เนาะก็ถ้าเกิดเขาแบบฝาได้3ใบก็ให้เขาไปเถอะตอนนี้ฝากข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ โอ้ลงเป็นเซจูเลียนนะเซจูเลียนเนี่ยตรงนี้ก็ดีครับที่เรามีเป็นแม็กซีนะถ้าเกิดแม็กซี resolve ปุ๊บเขาก็มีทางเลือกแค่2อย่างละจะหยุดที่บอร์ดกากาครับหรือว่าจะไปสุดเลยแต่ถ้าเกิดเขาไปสุดครับเราจะจุดเยอะมากนะซึ่งเขาไม่น่าจะกล้าเสี่ยงหรือเปล่าและความเก่งของ แกมมาครับจะเก่งที่สุดเวลาเจอกับไอ้พวกเซจูเลียนนะก็เดี๋ยวเราเข้า turn เราเดี๋ยวครับจะเล่นให้ดูนะตัวนี้ทูเดียครับ เอฟเฟกดันลงหลังนะแล้วก็เอาพามิล่าแปะใช่เอฟเฟกพามิล่าครับจะดันขึ้นมาตรงนี้เราจะโยนแม็กซีครับถ้าแม็กซี resolve ก็ดีไปถ้าแม็กซีไม่ resolve เราใช้อิมเปอร์ครับใบพามิล่าเนี่ยน่าจะหยุดได้ แม็กซีเลย resolve เลยนะก็ถือว่าใช้ได้ ขึ้นมาครับตัวหนึ่ง ผมก็ยังไม่จั่วไอ้พวก Ancient Gear ดีนะ ตัวนี้ครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเรายังจั่วไม่เจอนะเพราะงั้นเราจะหยุดตรงนี้ก็หยุดได้ครับแต่ว่าเราปล่อยให้เขาเล่นไปก่อนก็ได้เพราะอิมเปอร์มันยังพอสู้ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจั่วหา Ancient Gear ครับพอเจอ Ancient Gear ตัวนึงปุ๊บเราค่อยหยุดตรงนั้นก็น่าจะได้อยู่ เซิร์ฟฟิลขึ้นมา ปักฟิลเลย อันนี้เหมือนเขาจะเลิกเล่นต่อนะฟิลครับทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็เอาเพื่อแปะข้างหลัง อ่ะดันผ่านเฉยเลยนะอันนี้คิดว่าเขาน่าจะกะว่าจะมาสเปรย์แล้วก็ synchro turn เรานะซึ่งอย่างที่บอกครับเรามีแกมมานะและแกมมาดีที่สุดเวลาสู้กันในพวกนี้เข้า turn ครับ โจดีกว่า โอ้ ก็เป็น Ancient Gear นะแต่ว่าก็อยากได้มอนมากกว่านะแต่ว่า duel ขึ้นมาก็ถือว่าดีประมาณหนึ่งนะทำให้เราแบบประหยัดท่าเล่นท่าเราจะสั้นลงนิดนึงเลย ตอนนี้ไม่เป็นหนึ่งครับเวลาเจอเซจูเลียครับถ้าเกิดเขามีบอร์ดประมาณนี้ไม่ได้เก่งอะไรมากครับเราเข้า battle เลยเพราะว่าพอเข้า battle ปุ๊บเอฟเฟกต์พวกนี้ครับมันใช้ได้ใน main phase ครับพอฝั่งข้ามใช้เอฟเฟกต์ปุ๊บ เกมมันจะสามารถอนุญาตให้เราย้อนกลับมาที่ main phase หนึ่งได้ครับเรายังไม่ต้องเข้า battle นะ เป็นอย่างเงี้ยครับมันจะบังคับให้เขาเล่นครับ battle เลยอ่ะตรงนี้เราจะเข้า battle ครับเขาสั่งใช้พามิล่าครับดันขึ้นมา แล้วก็ทูเดีย resolve เลย ขึ้นมาเสร็จปุ๊บตรงนี้เรามีแกมมาก็จริงครับแต่ยัง negate ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะมี field ครับปิด chain นะ chain หนึ่งจะ search ครับ chain สอง field จะสั่ง synchro resolve เลย ออกเป็นเลกาเทียครับ เลกาเทียก็จั่วหนึ่งใช่ไหมไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเพราะว่าพอเขากดเทกระจั่วครับแกมมาที่เราถือรอไว้ครับจะใช้ปุ๊บจ้ะ negate เลกาเทียและทำลายทิ้งครับแล้วเรามีเป็นคู่2-6ครับเราจะขึ้นเป็น Accel แล้วก็บาลอนได้ครับเราจะมี1 negate ฟรีๆนะเพื่อแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเรียกพวกนี้ก็ได้ ตรงนี้ครับเอฟเฟกต์เลกาเทียจะจั่ว เราก็ใช้แกมมาครับระเบิดทิ้งเลย resolve ครับ ทีนี้มันก็จะกลับมาที่ main phase ของเรานะเพราะยังไม่ได้เข้า battle synchro ต่อครับเป็น Accel แล้วก็เดี๋ยว Accel ครับเอฟเฟกก็จะชุบแกมมานะ synchro ขึ้นบาลอน โหมีเป็นดูซิเวิร์มด้วยครับก็ ไม่เป็นไรครับไม่ได้เล่นก็ไม่ได้เล่น resolve เลย ทีนี้ปัญหาก็จะอยู่ที่ว่าเราไม่ได้มี Ancient Gear มากพอครับแต่ว่า เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะพอไปหาทางไหนได้บ้าง เอฟเฟกของ Ancient Gear Flame ครับทิ้งมือ1ใบแล้วก็จะเอาเวทกับดักขึ้นมือได้ เอฟเฟกเลย ทิ้งกบครับเพราะกบมันรีมูฟชุบในหลุมได้เนาะ search เป็น Advance ครับ แล้วก็แปะ Advance เลย Advance search เป็นคาตาเพาครับคาตาเพาก็เราจะต้องไม่มีมอนนะถึงจะใช้ได้ครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกของ Advance ครับกินมอน1ตัวแต่ว่าตรงนี้เรามี2ตัวครับเพราะงั้นเราต้องลิงทิ้งไปก่อนนะ ลิงเลย ก็ต้องเป็น Little Knight นะเพราะว่าตัวอื่นมันเรียกไม่ได้ครับไอเนี่ย บาริสต้ามันต้องใช้มอนเครื่องจักรธาตุดิน2ตัวนะแล้วก็ไอนี่ก็ต้องใช้เป็นเครื่องจักรครับเมื่อตะกี้มันดันมาเป็น Accel ที่ไม่สำเร็จนะเพราะงั้นก็เป็น Little Knight แหละไม่ต้องกด Text Remove นะครับเพราะถ้าเกิดเราใช้ Effect Remove Text แรกเนี่ย เราจะไม่สามารถตีตรงได้ครับแต่ว่าเราจะ OTK ครับเพราะงั้น ไม่ต้องใช้ Effect แล้วก็ใช้ Advance ครับกิน Little Knight ไปเลย ตัวหนึ่ง โอ้ตัวเก่งเลยนะเป็นชี้นิ้วครับเขาจะน่าจะขัดเลยเราไม่ได้มากละเสร็จปุ๊บเราไม่มีมอนแล้วครับเราใช้เป็นคาตาเพาระเบิด Advance ทิ้งไปเลย ต่อไปเป็น Dark Golem ทีนี้เราก็จะเข้า loop เดิมๆครับเราก็จะเล่นเป็นท่า OTK เนาะ เอฟเฟกของ Dark Golem ครับ search 2ทิ้ง1 search เป็นรถถังกับเกบ็อกนะครับเพราะเดี๋ยวเกบ็อกจะ search Commander ใช่ไหมส่วนแทงเกอร์เนี่ยครับเดี๋ยวเราทิ้งมาลงหลุมแล้วเรามีกบที่เราโม่ทิ้งไว้ตั้งแต่แรกครับเอฟเฟกกบรีมูฟชุบแทงเกอร์ครับ special มอนได้ตัวหนึ่ง ทิ้งเลย แล้วก็เกบ็อกครับโดน search เพื่อนมาหนึ่งตัวได้ search เป็น Commander แล้วก็ไปกบไปหลุมครับรีมูฟมันสั่งชุบมอนพลังโจมตีป้องกันเท่ากันขึ้นมาได้ ก็คือแทงเกอร์แหละคุ้มสุดๆแทงเกอร์ครับเมื่อ normal หรือ special สั่ง special เพื่อนมันได้หนึ่งตัว special เป็น Commander ครับ Commander เลย โม Ancient Gear ครับ normal ซ้ำได้ทีหนึ่ง แล้วก็ไปต่อครับเป็นบาริสต้า ทีนี้ของเราจะครบแล้ว เรามี Commander ใช่รีมูฟแปะกับดักได้ แล้วก็มีมอนที่เป็น Ancient Gear ครับ เกิน 3 ชื่อละ ก็เพราะงั้นเดี๋ยว OTK สบายๆสเปซเกียร์เท่าแปะเกียร์เท่าเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ เรามีเป็น King Regulus นะเฮ้ยหลุมมันเกินครับ เราก็แปะไปก่อนแล้วกันเผื่อเขามีอะไรที่แบบ คอยขัดเราได้นะเผื่อเขามีนิบิรุโยนอะไรเงี้ยอาจจะลำบาก แต่ว่าน่าจะเกินแล้วมั้งถ้าโดนก็คงโดนไปแล้วแหละ แต่ว่าช่างมาครับลงไปเถอะ เผื่อจะได้ใช้ในเกตสักทีนะ แล้วก็เป็นของ Commander ครับรีมูฟมัน เอากระดาษแปะ แล้วก็เป็นของบาริสต้าครับ สั่งจิ้มเกียร์เท้าครับ แล้วก็ชี้มอนของเขาพลังไป0เอฟเฟกต์เกียร์เท้าครับ ตกหลุมก็จะได้สเปซหนึ่งตัว ออกเป็นเซจูครับ เพราะตรงนี้ครับ หลุมมันไม่พอนะ แต่ว่าตาม combo ครับ เราก็ทำเป็นเซจูแหละ ไอ้นี่ตัวเดียวครับ มันได้เท่ากับ2ตัวนะ เอฟเฟกต์ก็ทีวิวตัวเองไปเลย ออกเป็นใครก็ได้ครับ เพื่อให้มันครบชื่อนะ เสร็จปุ๊บเราใช้ duel ครับ สั่งฟิวชั่น ออกเป็น ultimate เลย อาทีนี้เราก็ battle ครับ ความดีของบาริสต้าครับ คือมันเปลี่ยนพลังป้องกันเป็นศูนย์เลยนะ เพราะงั้น ultimate ครับ ตีใส่ดุยซัวมนะครับ เข้าเต็มนะ 4,400ตีเลย28ครับ แล้วก็ตีต่อเลย เอฟเฟกต์ดุยซัวมครับ ก็ตกหลุมนะ ส่งมอนสเปรย์ครับ ตรงนี้จะ negate ไม่ได้ครับ เพราะเป็น damage step แต่ว่าช่างมันครับ เพราะเราลงมาเผื่อ negate เฉยๆ พอเข้าไป turn ได้ปุ๊บทีนี้ก็เป็นทางของเราละ ไปต่อครับ ก็ตีจบนะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็เป็นจุดอ่อนสำคัญของพวกเซนจูเรียนนะ มันก็ถ้าเกิดเจอก็เข้าไป turn ก่อนจะทำให้เราได้เปรียบครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck เซนจูเรียนเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเซนจูเรียนผสมกับพวก Chaos นะ Chaos ก็เป็นพวกที่แบบเล่นกับรีมูฟโซนใช่ไหมแบบรีมูฟได้นู่นได้นี่นะ คิดว่าน่าจะทำเพื่อให้เล่นพวกบิชอลได้เก่งขึ้นละมั้งเพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นนะ deck พวกนี้ ก็เลยดู main deck ครับใบแรกเป็นไอ้นี่ครับใครก็ไปดูนะ ยุงครับ คนที่บอกว่าในช่วง damage cal ครับ ถ้าเกิด เจ้าของครับโดน battle damage จากฝั่งข้าม สามารถสั่ง special การ์ดใบนี้ แล้วก็ damage ที่โดนครับจะหารครึ่ง แล้วก็จบ Battle Phase เลยโหอาจจะเก่งกันนะ เวลาถ้าเกิดแบบเขาถือใบนี้อยู่เขาอาจจะรอดไปได้ก็ได้เนาะ แล้วก็เทคที่2ครับ สามารถชี้มอนหงายหนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่ การ์ดใบนี้จะก๊อปดาวโอ้เก่งนะเนี่ย เล่นได้ดีเลยนะ เพราะว่ามันกัน โดนตีจนแพ้ได้ด้วยใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดมันเอาก๊อปดาวพวกเนี้ย พวก8ดาวหรือ4ดาวเขาก็ synchro ต่อขึ้นเป็น12ได้ง่ายๆนะ อย่างนี้ไม่เป็น tuner ก็ค่อนข้างเก่งนะ แปลกดีแม่ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลย แล้วก็เป็นแม็กซี่ครับ Chaos Witch Chaos Mirage Dragon Pamela ครับทูเดียเป็นพวกเซตบิทอลนะไอ้ปลด3ก็ใส่มา3อ่ะน่ากลัวสุดๆไอ้มอนี่ แล้วก็เป็นบัตรเดย์ครับ3ใบเยอะมากๆนะ แล้วก็เป็น Chaos Hunter ครับ ถ้าฝั่งข้ามสเปรย์มอน สามารถทิ้งมือหนึ่งใบ special การ์ดนี้อ๋อฝั่งข้ามไม่สามารถรีมูฟการ์ดได้เนาะก็ อาจจะเก่งไหมมีใครที่มันรีมูฟการ์ดบ้างเดี๋ยวนี้ คาชาไหมอาจจะเก่งก็ได้มั้งตัวนี้ เมื่อก่อนมันเคยเป็นพวก side deck ไว้สู้นะ แต่ตอนพี่คาชามันก็สู้ไม่ได้แบบพลังมันแพ้เนาะ ทำไมครับเป็น Chaos Creator แล้วก็บิชอลลูบิเดียครับกากอยคนนี้มีลูก2ใบนะ ดูเดือดสุดๆฮาปี้ครับ แล้วก็เป็นสุสานคนโง่ดักรูเลอร์โนมอร์ Chaos Space ซิโคลัมเบิลแล้วก็ฟิลครับ ฟิลใส่2นะ แล้วก็เป็นรีเกนมีนี่ด้วยมาเชเซกันครับ เอาไว้เล่นเป็นมาดักรอนะ เพราะว่ามาเชเซกันเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะ ฟิวชั่นโดยการที่ไม่ต้องใช้มอนเป็นฮีโร่ก็ได้แบบอะไรก็ได้ขอแค่ธาตุตรงกันก็พออะไรเงี้ย แล้วก็เป็นโอ๊ตครับ แล้วก็เซนจูเรียนบอลแล้วก็เป็นเวกอัพฟาแลงแล้วก็นี่เป็นใบสักซิโคนะถ้าครั้งที่ไม่มีไอตัวคารามิตี้แท้ๆนะเขาน่ามาเล่นตัวอื่นละมั้ง ดูเอ็กต้าครับเอ็กต้าก็เป็นไอ้ดักรอครับแล้วก็พวกตัวของพวกเคออสนะ เป็นบิชอลครับมังกรเคียงเจิน แลนเซียด้วยแล้วก็เป็นทิชูล่านะไม่รู้มายังไงเลยแล้วก็เป็นไซคิกเอ็นครับแล้วก็ซูเปอร์โนวา ไม่ได้ใส่คอมิกเบเซอร์นะครับก็ค่อนข้าง น่าแปลกใจเหมือนกันนะเพราะว่าคอมิกเบเซอร์มันเก่งมากๆใช่ไหมล่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Centur-ion นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ